เตรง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 ตึกตักตึกตักโอละนอ ดวงเดือนเอ๋ยพี่มา ฮับเจ้าสาว นักร้องมันนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง เฮ้ย
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วว่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะตั้งแต่เทปเม็กซิโกเม็กซิกันหรืออะไรก็ตามแต่ คือแต่งมาว่าหวาน เฮ้ยเหนื่อยอะ หวานซ่อนหวานซ่อนอะไรก็ตามแต่ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมไทย เอ้ย ฉันมาเป็นเนี้ย เป็นชุดขนาดเนี้ย ลูกไม้ขนาดเนี้ย หวานเตาะขนาดเนี้ย ต้องเป็นชาววังแน่นอน คือบอกเลยว่าวันนี้ขออนุญาตโคฟเป็นท้าวทองกีบม้าค่ะ ถึงว่าหน้าจะเหมือนแก้วหน้าม้าก็ตาม แล้วก็ใจเลย <laughs> แต่ว่าจะบอกก่อนว่าท้าวทองกีบม้าเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งระหว่างโปรตุเกสและญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมาทำสามขนมกันที่ทำจากไข่แดงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่ต้นตำรับของโปรตุเกสมาเป็นญี่ปุ่น แล้วก็มาเป็นทองหยิบทองหยอดฝอยทองของไทย เราจะทำสามประเทศนี้ตำนาน สี่ร้อย ปีของขนมที่รังสรรค์จากไข่แดง นี่เป็นไงล่ะ สี่ร้อย ปีแล้วเนาะคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า สี่ร้อย ปีที่เจ๊ว่าเนี่ยคือตั้งแต่สมัยที่โปรตุเกสโปรตุเกสเขาเริ่มโปรตุเกส โปรตุเกสเขาเริ่มทำขนมหรือว่าเป็นตั้งแต่สมัยยุคของท้าวทองกีบม้า
ตั้งแต่เขาเริ่มทำขนม
คือตั้งแต่เนิ่นนานมาก่อนท้าวทองกีบม้าอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเริ่มเลยเอาจริงโบก็เพิ่งมารู้วันนี้เหมือนกันว่าประวัติศาสตร์ขนมจากไข่แดงของโปรตุเกสเนี่ยเอาจริงเหมือนขนมไทยเลยแค่เขาจะมีรูปลักษณ์หรือว่ามีเขาเรียกว่าส่วนผสมบางอย่างที่อาจจะผิดหรือว่าผิดรูปผิดทรงจากเราไปนิดนึงนั่นเองนะคะจะเริ่มจากขนมโปรตุเกสนั่นเองนะคะชื่อของเขาเรียกว่า <laughs> อันนี้ไม่รู้หรอก โอโวสโมเรสนี่ชื่อโคตรโปรตุเกสชื่อเหมือนนักบอลปะโอโวสโมเลสอะไรอะนะโอโวสโมเลสโปรตุเกสสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะว่ามันดูเป็นมานั้นแต่ว่ามันคือชื่อขนมนั่นเองนะคะทุกคนค่ะซึ่งแน่นอนมันคือขนมที่ทำจากไข่แดงนั่นเองนะคะรูปทรงคือมันจะเป็นเอาไข่แดงเนี่ยไปกวนกับน้ำตาลจนคล้ายๆกลายเป็นไส้คัสตาร์ดหรือว่าเป็นไส้ครีมไข่แดงนั่นเองนะคะด้านในแล้วก็ห่อด้วยแป้งที่เป็นแป้งเหมือนแป้งเวเฟอร์หรือว่าแป้งกรอบๆบางๆด้านนอกแล้วเอ่อ signature ของทางโปรตุเกสเนี่ยเขาจะทำรูปทรงของแป้งเนี่ยเป็นพวกกีบหอยกาบหอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเอาให้เหมือนกับว่าเหมือนอยู่ริมทะเลเพราะว่าต้นแต่ว่าต้นกำเนิดของที่เนี่ยเมืองเขาอะก็คือเป็นเมืองที่อยู่ชายท่านั่นเองนะคะเป็นเมืองที่แบบเริ่มทำขนมนี้ขึ้นมาอันแรกอะไรอย่างเงี้ยชื่อเมืองว่าอัลเวโรนั่นเองนะคะก็คือเป็นเมืองที่เหมือนเมืองท่าเหมือนประมาณแบบพัทยานาเกลือของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะประวัติก็คือรู้ไหมคนที่เริ่มทำคนแรกคือใคร ไม่ใช่แม่ชีไม่ไหว้ แม่ชีไม่ไหว้ก็จะเป็นอย่างนี้อ่าก็คือเป็นแม่ชีคอนแวนต์เออเรียกขอเรียกว่าแม่ชีคอนแวนต์ละกันนะคะแม่ชีเขาก็จะมีความว่าเฮ้ยเขาใช้ไข่ขาวเนี่ยเอาไปรีดผ้าคนสมัยก่อนคนโปรตุเกสซึ่งผมไม่รู้ว่าคนไทยเป็นไหมนะเอาไข่ขาวไปรีดผ้าเอาไข่ขาวไปดองไวน์หมักไวน์ไอ้หมักไวน์พอจะ get ว่าแบบเอ้ยมันอาจจะเป็นกระบวนการเนาะ oxidize อะไรก็ตามแต่แต่เอาไปรีดผ้าเหม็นคาวบอ เหม็นคาวหนึ่งเหม็นไหม้สองปะแต่เนี้ยมันก็เลยทำให้ว่าเอ้ยมันเหลือไข่แดงเราก็ถ้าไม่ใช้อะไรมันก็ทิ้งมันก็เสียดายไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะทางแม่ชีคอนแวนต์คนนี้นะคะก็เลยได้เอาเออเอ้ยลองเนี่ยเอ้ยเอามา adapt adapt เป็นของวงของหวานดูไหมล่ะจะได้ไม่เสียของชีก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาไปลองทำขนมดูแล้วกันนะ อาเมนเธอเข้าใจเรื่องยังเออก็คือพออย่างนี้มาปุ๊บแล้วเขาก็จะเอาน้ำตาลอ้อยมาผสมบีบบีบนวดนวดกวนกวนให้มันกลายเป็นไส้เป็นครีมขึ้นมาห่อแป้งนิดนึงเอาไปเข้าเตาฟืนเตาไฟอบให้มันพอกินได้ให้พอไข่สุกแล้วก็กลายเป็นขนมที่มีรสหวานจัดก็คือ Ovos Moles นั่นเองค่ะ Thank you อาเมนนี่เป็นไงล่ะซึ่งวิธีการของเราก็คือเราจะคนไข่แดงค่อยน้อยๆก่อนเนาะ แต่ก่อนคนทำน้ำเชื่อมก่อนเป็นน้ำตาลนะคะน้ำเปล่าลงไปเลยทำเหมือนน้ำเชื่อมคือเอาจริงอันนี้คือ base น้ำเชื่อม base คาราเมลนะแต่เราจะไม่ได้ต้มเป็นหนึ่งคาราเมลแต่ว่าก็เดือดให้มันพอออกสีเหลืองอ่อนนิดนึงปล่อยไปเลยห้ามคนนะคะวิธีการเหมือนกันทำคาราเมลเนาะไม่งั้นนะมันจะทำให้น้ำตาลตกผลึกได้ก็คือปล่อยจนกว่าเขาจะน้ำตาลนะมันจะละลายกับน้ำหมดแล้วก็เดือดพอเดือดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำใสๆคือยังใช้ไม่ได้คือต้องเอาให้มันติดเหลืองนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็มาทำกระบวนการที่พักให้เขาเย็นตัวลงนิดเดียวนิดเดียวนะคุณผู้ชมประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีให้มันแบบบึ้ลงพอเขาเริ่มเดือดจำตามที่เราต้องการแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาคนเทเป็นสายลงบนไข่แดงตึ๊ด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 ตีให้มันเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนึงเนาะแล้วก็เอาตรงเนี้ยลงไปกวนในกระทะอีกรอบนึงจนกลายเป็นครีมคัสตาร์ดไข่แดงหนุบหนับนึบนับหวานเจี๊ยบแล้วเดี๋ยวค่อยมาห่อแป้งกัน ตอนนี้น้ำเชื่อมเราก็ได้ที่แล้วนะคะเราก็ต้องรีบทำนิดนึงตอนนี้เราพักสักแป๊บหนึ่งนะคะด้วยการที่เดี๋ยวเราจะมาเทใส่เออเทไข่แดงนะคะกับเกลือใส่ลงไปในนี้ซึ่งเราจะใส่น้ำค้างไข่ลงไปนิดนึง ไม่ใช่น้ำค้างไข่เด้ออ่ะตีตีนิดนึงก่อนนะคะแบบไม่ต้องนั่นมากเดี๋ยวไม่เอาอากาศลงไปเยอะและนี่คือน้ำเชื่อมของเรา ค่อยๆนะคุณผู้ชมไม่งั้นไข่มันสุกนะเนี่ยเห็นไหม ค่อยๆตีให้มันเข้ากัน ค่อยๆหยอดลงไปใครไม่มั่นใจก็หยอดทีละนิดนะคะ เพราะว่าถ้าพรวดลงไปเลยจบค่ะไข่เป็นลิ่มคอยตีตลอดนะคะโบใช้ตะกร้อเพราะว่ามันจะได้กระจายความร้อนได้ง่ายกว่าแต่ตอนนี้น้ำตาลเป็นก้อน ไม่เป็นไรค่ะเราตีไปก่อนเพราะว่าอะไรเรามีที่ทำไว้แล้วค่ะ
เย็น เย็นไวจัด spoil
ไม่มีใครรู้ป่ะแล้วเดี๋ยว เจ
ทำอะไร
เจ
เป็นฝอยทองนะ
เออมันจะเป็นฝอยทอง
มันเป็นฝอยทองกวนต่อในนี้เลยเหรอ
ใช่กวนเลย
กวนไฟแรงไฟเบาหรืออะไรยังไง
ไฟไฟเบาค่ะเพราะเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็จะจับก้อนแหละ
โอเคนี่ค่ะ เริ่มละลายออกมาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนิดเดียวคุณผู้ชมไม่ไปกลัวค่ะไม่มีอะไรยากเกินความสาหรอก แล้วมันจะเป็นยังไงคะเจ๊ถ้ารู้ว่าได้แล้วมันจะเริ่มหนืดขึ้นปะ
มันจะเป็น มันจะเป็นก้อนแบบเหมือนฝอยทองที่ไม่เป็นเส้น
อ๋อ
เป็นเป็นก้อนได้แล้วเดี๋ยวแล้วเราก็พักให้มันเย็น
โอเค โอเคนี่นะคะคุณผู้ชมนี่
เชิญ
มันจะเริ่มแบบนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะเอามาประกอบเอามาอะไรได้เนี่ยเราจะต้องพักให้เขาเย็นตัวลงก่อนเอาไปพักมาแล้วหนึ่งสองสามว้าย
แป๊บนึงเอาเพื่อเอาก่อนเห็น
มันวันหนึ่งมันก็ไม่ไหวปะเราก็ต้องมีอะไรที่มันพลิกแพลงหน่อยนี่คือไส้เมื่อกี้นะคะหรือว่าขนมโอโวสโมเลสที่ว่าเรากวนไว้ข้ามคืนไปแล้วนั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งมันก็จะหนึบๆเนาะเออเหมือนเนื้อไข่แดงเค็มอ่ะเนี่ยนะคะอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษเวเฟอร์หรือว่ากระดาษทานได้นะคะบางมากแบบนี้อุ้ยมันหนึบๆมากเลยเหมือนเยลลี่ อย่างนี้นะคะแล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเหรอ
ประกบ
อ่ะอย่างนี้แล้วก็น้ำแตะขอบ ปึ๊บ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 ก็ประมาณนี้แล้วก็จะตัดไปกลมๆแล้วกันเนาะเราทำง่ายๆคล้ายๆอะไรรู้ปะเม็ดขนุนค่ะ
อืม เออ
นี่ มันจะออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราทำเป็นรูปๆก็ได้นะเป็นปั้นๆแต่นี้เราลองทำเบสิกไปก่อนแบบนี้นะคะ เอาไปเข้าอบกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบองศาเป็นเวลาเอาจริงๆถ้าอบน้อยแค่เนี้ยห้านาทีก็พอนะคะอาจจะไม่ถึงก็ได้แล้วแต่เตาคนนะเหลืองอ๋อยเลย เสร็จแล้วค่ะก็คืออบพอให้แป้งข้างนอกเนี่ยมันกรอบตัวลงเล็กน้อยนั่นเองนะคะเพราะว่าแป้งข้างนอกเราค่อนข้างบางมากเลยใช้เวลาอบนิดเดียวเธอมือได้เลยจ้ะ ไม่ต้องเสียเวลาหรอกนะ กรอบมากจ้ะ แล้วข้างในอุ่นๆร้อนๆเลิศอะและนี่คือโอโวสโมเดสนั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ รูบี้จังไฮ นาดีตาสกี สุกุย เป็นไงญี่ปุ่นปะ ญี่ปุ่นปะเอาง่ายว่าอิทธิพลขนมไข่หรือว่าขนมที่ทำจากไข่แดงหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยจากโปรตุเกสได้เดินทางมาสู่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะในปีหนึ่งห้าสี่สามถูกไหมเฮ้ย โห เก่งว่ะ จำเลขแม่นซะด้วยในปีคศหนึ่งห้าสี่สามนั่นเองนะคะที่พ่อค้าชาวโปรตุเกสเนี่ยได้มาทำการค้านะคะติดต่อการค้าเป็นครั้งแรกๆเลยกับทางญี่ปุ่นนั่นเองแล้วก็เลยได้มาเผยแผ่วัฒนธรรมขนมหรือว่าขนมที่ทำจากไข่ให้กับชาวญี่ปุ่นได้รับรู้แล้วก็ได้ลองรับประทานด้วยนะคะซึ่งต้นกำเนิดของกำเนิด
คนบ้านไหน
คนบ้านแน่ ต้นกำเนิดนะเห็นไหมล่ะก็คือว่าต้นกำเนิดของขนมนะคะที่เรากำลังจะทำตรงนี้นะคะก่อนที่เราจะทำเรามารู้จักกันก่อนดีกว่าว่าเรากำลังจะทำคาสเตลล่าหรือว่าเค้กคัสตาร์ดไข่แต่มันก็คือเค้กไข่นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะที่ไม่มีสารเสริมใดๆเลยไม่มีผงฟูไม่มีอะไรใช้ความฟูความตีความเนียนของไข่เนี่ยแหละค่ะเป็นพระเอกและใจความสำคัญของเค้กตัวนี้นะคะซึ่งเมืองนะคะที่เป็นต้นกำเนิดของคาสเตลล่าเลยคือนางาซากินั่นเองค่ะทุกคนค่ะอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้แล้วก็ถ้าใครเคยได้ยินแบบเค้กไข่ญี่ปุ่นคาสเตลล่านี่แหละค่ะมาจากญี่ปุ่นซึ่งวิธีการทำง่ายมากมากที่สุดในโลกใบนี้ทุกคนค่ะแต่ต้องอาศัยความเบามือและใจเย็นนั่นเองนะคะอันนี้จะไม่ใช้แค่ไข่แดงใช้ไข่ทั้งฟองค่ะ น้ำตาล sugar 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 รูนนี่ไงญี่ปุ่นปะ พอมีเครื่องเนี้ยมันก็ง่ายขึ้นถ้าเธอใช้มือก็อาจจะต้องวานคุณผู้ชายมาช่วยตีหน่อยเพราะมันต้องตีให้ไข่กับน้ำตาลเป็นสีขาวฟู ความจริงมันคือชิฟฟ่อนเค้กเหมือนที่เราทำเนี่ยแหละแต่ชิฟฟ่อนคือแยกไข่แดงไข่ขาวตีไข่ขาวให้ฟูแล้วมาตะล่อมในไข่แดงเข้าใจปะโบมองว่ามันเป็นอะไรที่ ผลิตผล มาจากคาเซล่าแหละคือทำให้มันง่ายขึ้นแล้วฟอร์มของเค้กมันจะไม่ยุบตัวเท่าอันเนี้ยฟองอากาศจะเยอะแล้วมันจะยุบตัวได้ง่ายนั่นเองนะคะ เห็นไหมเริ่มแล้วนี่ล่ะ ถูกต้อง อันนี้นมใช่ไหม
ผสม
นม
น้ำผึ้งนมอุ่นผสม
อ๋อมันจะต้องอุ่นไหมเนี่ย
อุ่นแล้ว
ค่อยๆเทลงไปแล้วก็ตะร่อมเบาๆเมนูเนี้ยต้องเบามือมากๆเพื่อไม่ให้โครงสร้างไข่อ่ะมันยุบตัวไปมากกว่านี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวแก้วเดี๋ยวถ้วยหล่นลงไป
คือมัน คือมันช้าเกินอ่ะแล้วมันไอ้นี่เกินความญี่ปุ่นอ่ะต่อไปเราจะร่อนแป้งแบ่งออกไปทีละครึ่งนะคะอันนี้ครึ่งหนึ่งก่อน เบาๆ อยากทำชาชักเลยพอเห็นอย่างเงี้ย เตรียมพิมพ์ให้เรียบร้อยฉีดหรือว่าทาเนยอะไรให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เขาติดพิมพ์นะคะแล้วก็นี่นะคะซึ่งความจริงถ้าเราทำ portion ใหญ่กว่านี้ตามตามสูตรของเขาเลยความจริงอันนี้คือครึ่งสูตรถ้าตามตามสูตรของเขาอะคือต้องอบไฟหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมหนึ่งร้อยหกสิบองศาอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหนึ่ง ห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแต่อันนี้เราทำแบบครูแล้วหารสูตรลงมานะคะเพื่อทำ portion ที่เล็กลงนั่นเองเนาะก็คือจะทำแค่ประมาณสักแบบความจริงครึ่งชั่วโมงก็ได้แหละประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงอบไฟหนึ่งร้อยหกสิบนะคะเฮ้ยเป็นเกร็ดนิดนึงนะคะสังเกตไหมว่าโอมากาเสะทุกร้านอะจะชอบเสิร์ฟอันนี้
ใช่
ใช่จะเสิร์ฟเป็นคาสเตลล่าปิดคอร์สทุกอันเพราะว่ามันเป็นเหมือน
ปิดคอร์ส
signature ของทางญี่ปุ่นเขาเลยบางที่ก็จะใส่กุ้งสับลงไปในเค้กเพื่อให้มันหอมกลิ่นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนใครอยากลองก็ไปลองชิมกันได้นะจ๊ะ Finish เฮ้ยเลย เอราเนกาโต อันนี้เสร็จแล้วนะ อาจจะ ดูเหมือนพวก ไข่ทอดเลยอย่างเงี้ย คือเอาไงว่าเราไม่ได้ว่าเอออุปกรณ์เราไม่ได้ว่าแน่นมาก หรือว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยคือความจริงมันต้องทำจำนวนเต็มสูตร มันถึงจะฟูขึ้นมาเป็นแบบที่เราต้องการ แต่อันนี้ก็รสชาติประมาณนี้เราก็จะได้ให้รู้กันนะคะ มา อันนี้อาจจะตีแรงไปหน่อยด้วยความเห็นไหมว่ามันจะมีฟองอากาศเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเราพอเราตีแบบไม่เบามือนะคะ มาไม่เป็นไรมันเป็นขนมไข่ขนมเค้กไข่นั่นแหละเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเอามาหั่นให้มันดูน่ารับประทานแล้วกันเนาะเฮ้ยมันดูนี่อยู
วางอย่างนี้ก็ดูอันนี้นะโอมากาเสะนะ
่ โอมากาเสียวอยู่ อ่าเรียบร้อยจ้า เค้กไข่คาสเตลล่าจากโปรตุเกสมาถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ เมื่อกี้เราไปโปรตุเกสแล้วโปรตุเกสปุ๊บมาญี่ปุ่นแล้วแล้วเรามาบูชมาที่ไทยนะคะกลายเป็นลูกครึ่งที่เรารู้จักในนามของท้าวตองกีมาหรือว่า
ลองลอง
<laughs> มารีกีมาค่ะผู้ผิดค่ะชื่อคือคุณมารีกีมานะคะหรือว่าท้าวทองกีมาที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะคือโปก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าท้าวทองกีมาเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นโปรตุเกสตอนแรกโบเข้าใจว่าเป็นโปรตุเกสแล้วก็เป็นแบบเหมือนโปรตุเกสแล้วก็มาอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ยเพิ่งรู้ว่าเขามีเชื้อมีเสี้ยวของญี่ปุ่นด้วยนั่นเองเนาะก็เลยมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของขนมวันนี้ที่เราทำกันสามอย่างตั้งแต่โปรตุเกสไล่มาญี่ปุ่นแล้ว mix กันปุ๊บมาเป็นท้าวทองกีมามาเผยแพร่วัฒนธรรมขนมให้กับบ้านเราเขาเรียกว่าเหมือนเป็นต้นกำเนิดเลยเนาะเจ๊เนาะเป็นต้นกำเนิดของขนมที่ทำจากไข่แดงให้กับไทยเราเลยสยามเรานะคะซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าใครเคยดูบุพเพสันนิวาสอ่าอะไรพวกนี้หรือว่าละครไทยเนี่ยเขาก็จะ
ใช่
present ชื่อท้าวทองกีบม้าเนี่ยเยอะมากรู้สึกเหมือนจะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ
ใช่
พิพิธภัณฑ์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้เหมือนเหยียบไข่ เหนียวหนึบดังงึบงึบงึบเนี่ยงงมากตัวเออมารีกีมาเนี่ยเป็นภรรยาของเออฟอลคอนอะ
ฟอลคอน
เออพูดกันง่ายๆฟอลคอนนกเหยี่ยวไม่ใช่
<laughs> นม
นมไม่ใช่นมข้นแต่ว่าเป็นเหมือนกับเอาง่ายก็คือเป็นเหมือนว่าเออคนที่มาทำงานนะคะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับทูตเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่ที่มาทำที่ไทยนะคะก็คือเป็นภริยาของท่านซึ่งท้าวทองกีมาเนี่ยก็เหมือนได้สถาปนายศด้วยเนาะเหมือนเป็นเหมือนแบบเอาง่ายๆเหมือนเป็นแบบคนในวังอะอ่ะพูดง่ายๆเป็นเหมือนคนในวังที่ชอบทำขนมไทยอ่ะชอบทำขนมหวานขึ้นมามาเผยแพร่วัฒนธรรมให้กับบ้านเมืองสยามเรานะจ๊ะซึ่งวันนี้ที่เราจะทำอันนี้ถือว่าเป็นขนมชนิดแรกเลยนะเจที่ท้าวทองกีมาเป็นคนทำนะคะก็คือฝอยทอง
ข้น
ซึ่งก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นขนมที่ทำจากไข่แดงนี่แหละทุกคนค่ะที่กรองมาอย่างละเอียดหอมมันคิดภาพนะไข่เป็ดแดงมีความหอมมันสดใหม่หนึบหนึบหนึบเคี้ยวหนึบเคี้ยวหนับนะแล้วก็ต้มน้ำเขาเรียกว่าต้มน้ำเชื่อมให้เดือดพอดีนะคะทุกคนค่ะไฟอ่อนๆแล้วเราค่อยๆบีบให้เป็นเส้นบีบให้เป็นเส้นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่มีถุงบีบอาจจะใช้เป็นใบตองห่อตัดตูดแล้วก็ตืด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 จนเป็นเส้นปุ๊บเป็นเส้นปุ๊บเอาตะเกียบซ้อนขึ้นมากวัดไกวกวัดไกวไปอย่างนี้ปุ๊บให้เป็นเป็นเส้นแล้วเอามาวางลงจานพร้อมเสิร์ฟฝอยทองฉ่ำๆน้ำเชื่อม หมอเบาหวานไม่ถูกใจสิ่งนี้ แต่เราถูกใจนี่นะคะ ก็คือการทำน้ำเชื่อมนั่นแหละน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเท่าไหร่ น้ำตาลเท่านั้น นี่ เข้มข้นเฮ้ยแต่ขนมไทยมันอย่างนี้จริงๆนะ ต้มให้น้ำเชื่อมเดือดประมาณนึง แต่ว่าไม่ต้องเดือดเท่ากับตอนโปรตุเกสอันแรกนะ อันนี้คือพอให้มันเดือดขึ้นมา แล้วก็เบาไฟให้มัน stable ลง แล้วถึงเราถึงจะมาเริ่มหยอดไข่แดงลงไป ระหว่างนี้เรามาแยกไข่แดงไข่ขาวกันค่ะ นี่คือไข่เป็ด เพิ่งเคยแยกไข่เป็ดแดงครั้งแรกนะ คือไข่ไข่ไข่เป็ดเนี่ยเอาไปทอดเจียวอะไรเงี้ย เข้าใจแล้วทำไมมันอร่อย เพราะไข่แดงมันเยอะกว่าไข่ขาวเนาะ มันเลยมันแล้วก็สีเข้มกว่า อุ้ยไข่แดงใหญ่จริง ไข่ส้ม อ่า ก็คือเขาบอกว่าไม่ต้องกรองให้ไข่ขาวมันหมดไปซะขนาดนั้นนั่นเองนะคะ คือเวลาเราตอกตอกไอ้ไข่มาอย่างเงี้ย มันจะมีเหมือนเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยแหละ
เรียกว่า
ก็คือใส่เข้าไปด้วยน้ำข้างไข่ <laughs> โอเซ แล้วก็ ใส่กลิ่นมะลินิดนึงเหรอ ต้องใส่น้ำเชื่อมเหมือนใส่นี้ ตึ๊ก ว้าย น้ำเชื่อมเหมือนกำลังได้ที่เลยนะคะ เราก็จะค่อยๆตีไข่ให้แตก แต่ว่าไม่ต้องตีให้ฟองอากาศมันเยอะมากเนาะ ลงไปเลย
ง่ายมาก
ใช่ ว้าย ดูสิ สกุชี่เวอร์ ท้องเสียเวอร์ เสียง กุหลาบละเด้อ มันลื่นอ่ะ
ไม่ต้องเอาหมดก็ได้
เสียดายอะ เทใส่ถุงบีบก่อนนะคะ ถ้าเป็นสมัยโบราณโบราณก็อย่างที่บอกเนาะ ใบตองใบเตยเลยว่านะคะ เอามาห่อเป็นกรวยๆ แล้วก็ จัดตูดให้มันแบบ เล็กๆ นี่ ว้าย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง อุ๊ย มีความเป็นไปได้
แล้วลองดู
นี่ครั้งแรกของโบเลยปะ
เฮ้ย
ใช่ครั้งแรกว่า
ครั้งแรก
แล้วโบต้องแบบว่า
เลยว่ะ เฮ้ยเหมือนว่ะ
เกี่ยวสองอันเกี่ยวสองอันสองอัน
เฮ้ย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  นี่ค่ะ
ไม่ก็แค่ใส่สีแหละมั้ง
ปิวไปปิวมา ปิวไปปิวมา
อู้
เฮ้ย เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ ฝอยทองต้นตำรับของชาวไทยโบราณจากเท้าทองกีบม้า เริ่มแรกเลยจากขนมโปรตุเกสก่อนนะคะ หรือว่าโอโวสโมเลสนั่นเองนะคะ น้องคนนี้รูปลักษณ์เขาจะเป็นอย่างนี้ จะเห็นไหม ไม่มีกลิ่นนะ คือมันเป็นเพราะเหมือนกินไข่ปกติ
บีให้ดูก่อนได้ปะ
พูดพรุ่งนี้สิ ไม่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องบีกัดเลย เพราะว่ามันรู้กันอยู่แล้วไหม แล้วเดี๋ยวค่อยเห็นตอนเออ ไม่มีศิลปะในการกินเลย งงมากอ่ะ
เผื่อเหมือนขนมอินเดียไงที่โบชอบบิ
อันนั้นนะไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเรารู้กันอันเนี้ย อันนั้นเราไม่รู้เราถึงบี อันนี้เรารู้เราไม่ต้องบี ติดฟันนะ
ติดเหงือกวะ
เออมันหนึบหนึบปะ
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน
หนึบหนึบ
เฮ้ยอันนี้หนึบเฮ้ยใครชอบของหนึบน่าจะชอบนี่เจอข้างในเห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนื้อมันจะบีบออกมาอย่างเงี้ย คือข้างในอ่ะมันเหมือนพูดไงวะ เหมือนไส้เคยกินซาลาเปาคัสตาร์ดไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยปะ
อืม
ประมาณนั้น แต่ว่าไม่ได้มันนัวเท่านะ แต่ด้วยความหนึบของเขาอะอันนี้อร่อยนะ กินเพลินมากอร่อยมาก แต่ว่าถ้าแป้งกรอบกว่านี้อีกหน่อยน่าจะอร่อย น่าจะต้องกินตอนออกมาจากเตาใหม่ๆ ลองดู เฮ้ยอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่น
มันจะไม่ค่อยอยู่ตรงนี้นะ
อืม
ใช่ไหม
ทุกเทปเลย
แต่พอมาตอนชิม
ชิมจะอยู่ตรงนี้
อืม เขารู้งานแล้วอะเห็นปะหนึบๆอร่อยปะเห็นไหมโปรตุเกสจบแล้ว บินมาที่ญี่ปุ่นนะคะคาสเตลล่าหรือว่าเค้กขนมไข่ญี่ปุ่นจากเมืองนาการิโตะเมืองอะไรนะ เมืองนางาซากิ อ่า นางาซากินี่นี่ขอขออย่างนี้ ต้องซ้อนกันหลายๆอันแล้วก็ให้เห็น นี่เห็นไหมมันจะเป็น squishy แบบนี้เลยเหมือนแบบฟองน้ำแบบนี้
อยากล้างรถพอดีเลย เอาเลย
ไม่ขึ้นแล้ว
<laughs> คือด้วยความที่มันเป็นเนื้อเค้กแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างแห้ง คือด้วยความที่ญี่ปุ่นเขาอาจจะมีเทคนิคในการอบด้วยการอบเตาไอน้ำหรืออะไรเพื่อให้มันนุ่มขึ้นฟูขึ้นกว่านี้ก็ตามแต่ใครมีเทคนิคก็มาบอกได้นะคะ แต่อันเนี้ยอร่อยรสชาติมันอร่อยหวานนัวแล้วหอมไข่น่าจะเป็น signature เขาเลยนะคะ กับคาสเตลล่าจ้ะต่อมาบินกลับมาสู่สยามเรานะคะ หรือว่าไทยนั่นเองเนาะอันนี้นะคะก็คือฝอยทองนั่นเองนะคะ ต้นตำรับสูตรของท้าวทองกีบม้านั่นเองค่ะ นี่
อืม
แต่มันได้เลยนะบางร้านก็เป็นแบบ
เฮ้ยเหมือน
ได้เลยนะเป็น
นี้เลยนะ
เลยนะ
อย่างเงี้ยเนาะเหมือนอย่างเงี้ยเลยเนาะแล้วจับเป็นช่อๆอย่างเงี้ยเนาะ อร่อยมาก ลองหยิบหยิบกินได้เลย เอาเลยมา
หวานอยู่แล้วนะอันนี้อันนี้คือยอม
อืม
อร่อยวะ
ติดต่อไม่กำไรเลย
<laughs> แม่ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่ไปวางขายเลย
<laughs> อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อย
พอมันเป็นไข่มันหอมมัน อุ้ยอร่อยมากอ่ะเอาจริงผ่านหมดนะรสชาติคือทานได้อร่อยเลยแต่ถ้าเอารสชาติที่รู้สึกว่า หากินในขนมไทยไม่ค่อยได้แล้วค่อนข้างว้าวของโปรตุเกส เพราะว่าเออแต่ว่าโบรู้สึกว่ากระบวนการทำยากสุดนะเพราะว่ามันจะต้องมีการคุมไฟทำน้ำเชื่อมเอามาเทกับไข่แล้วเอากลับไปในเตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือใครที่มือไม่นิ่งอย่างความจริงโบก็มือยังไม่ได้นิ่งมากทำครั้งแรกอย่างเงี้ยก็จะมีความพลาดได้ง่ายกว่าหน่อยอะไรเงี้ยเนาะใครที่ฝึกทำครั้งแรกก็ อาจจะเริ่มที่เค้กไข่ก่อนง่ายๆแล้วก็ค่อยแบบเอ้ยอยากลองทำฝอยทองให้คุณพ่อคุณแม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูนะคะเอาจริงทำไม่ยากเลยรอบหน้าอย่างเงี้ยพอโบทำนี้ได้เนี่ยโบรู้สึกว่าโบทำทองหยิบทองหยอดฝอยทองทำได้หมดแหละเพราะ base มันคือเดียวกันหมดเลยรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นร้านขนมหวานซื้อมาค่ะไม่ทำซื้อมากินนะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะใคร enjoy คลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง มีลเมทเฮ้าส์ รอบหน้าจะมาทำอะไรให้ดูยามดึกคึกคักแบบนี้นะคะก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มานะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวช่องนะคะ
เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา
นี่ไม่เราเรา ฟังนะ ญี่ปุ่นนางอาซากิอ่ะมันกลายเป็นแบบไหมไทยใจตะวันได้ยังไงวะ
เมนูนี้คนชนชั้นสูงทำนะ
ฉันสูงค่ะ
ใช่
เธอบอกฉันเตี้ยเหรอ
เออระหว่างนี้
เกลียดมากหนึ่งสองสาม นี่ คนอื่นเขากินไข่หอยเม่นอะไรกันนี่ไม่ค่ะเป็นไงคะ
สี่ร้อยปีรวมกันได้
อ่ารวมกัน
เฮ้ยดีเลย เหมือนเค้กเลยอ่ะ
เค้กเลยแต่มันหวานไหม
หวานมากเลย
<laughs> คือมันควรจะกินแยกกันนะดีแล้วค่ะ